สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาดูผลของการประกบคู่นะครับวอลเลย์บอลหญิงไทยเรานะครับ ที่ณตอนนี้เราได้ผ่านเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายไปแล้วนะครับ ทีมชาติไทยนะครับ เราก็จะเข้าไปเจอกับตุรเคียนะครับ หรือว่าตุรกีนะครับ ชื่อเดิมของเขานะครับ ภายหลังนะครับจากการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีกนะครับ สองพันยี่สิบสอง สัปดาห์ที่สาม สัปดาห์สุดท้ายเมื่อเวลา สามนาฬิกาที่ผ่านมาทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติสหรัฐอเมริกา เอาชนะทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเยอรมนีไป สามต่อหนึ่ง เซตนะครับ ส่งผลทำให้ทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยจบการแข่งขันอันดับ แปด มี สิบห้า แต้ม ผ่านเข้าไปเล่นในรอบ แปด ทีมสุดท้ายได้สำเร็จ สร้างประวัติศาสตร์การเข้าไปเล่นเนชั่นลีก แปด ทีมสุดท้ายได้เป็นครั้งแรก โดยทีมสาวไทยจะเข้าไปเล่นรอบสุดท้ายร่วมกับ สหรัฐอเมริกา บราซิล ญี่ปุ่น อิตาลี จีน ตุรเคีย ก็คือเจ้าภาพนะครับในรอบ แปด ทีม และเซอร์เบียนะครับ ทั้งนี้ทีมวอลเลย์บอลหญิงสาวไทยของเรานะครับจะเข้าไปแข่งขันรอบน็อกเอาท์พบกับทีมวอลเลย์บอลสาวตุรเคียนะครับ ในวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เมืองอันคาราประเทศตุรเคียนะครับ และวันเดียวกันทีมวอลเลย์บอลสาวอิตาลีพบกับทีมวอลเลย์บอลสาวจีนนะครับ ก็อยู่ในสายเดียวกับเรานะครับ ส่วนอีกสายนะครับก็จะมี ส่วนวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม ทีมวอลเลย์บอลสาวบราซิลครับพบกับทีมวอลเลย์บอลสาวญี่ปุ่นนะครับ และอีกคู่ทีมวอลเลย์บอลสาวสหรัฐอเมริกา พบกับวอลเลย์บอลสาวเซอร์เบียนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดสถิตินะครับที่ วอลเลย์บอลหญิงไทยครับที่เจอกับตุรเคียนะครับ นี่ครับ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติตุรเคียชนะวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยไป สามต่อหนึ่ง เซตนะครับ ด้วยคะแนน ยี่สิบสามต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อสิบสอง ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ แล้วก็ ยี่สิบห้าต่อเก้า นะครับ รายการเนชั่นลีกนะครับ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยแพ้วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติตุรเคีย ศูนย์ต่อสาม เซต ด้วยคะแนน สิบหกต่อยี่สิบห้า สิบแปดต่อยี่สิบห้า แล้วก็ สิบสามต่อยี่สิบห้า นะครับ ในรายการเนชั่นลีกเช่นเดิมนะครับ และ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติตุรเคีย ชนะวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย สามต่อหนึ่ง เซต ด้วยคะแนน ยี่สิบสองต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด แล้วก็ ยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่ นะครับ รายการ มองเทน นะครับมาสเตอร์ แล้วก็ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด วอลเล่ย์บอลหญิงทีมชาติตุรเคียชนะวอลเล่ย์บอลหญิงทีมชาติไทย สามต่อหนึ่ง เซตด้วยคะแนน ยี่สิบสองต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ แล้วก็ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง และ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ในการชิงแชมป์โลกนะครับ วันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด วอลเล่ย์บอลหญิงทีมชาติไทยแพ้วอลเล่ย์บอลหญิงทีมชาติตุรเคีย สามต่อหนึ่ง เซตด้วยคะแนน ยี่สิบต่อยี่สิบห้า ยี่สิบแปดต่อยี่สิบ อ่า ยี่สิบแปดต่อสามสิบ นะครับ แล้วก็ ยี่สิบห้าต่อสิบแปด แล้วก็เซตสุดท้าย สิบเก้าต่อยี่สิบห้า นะครับ ในการเนชั่นลีกนะครับ สุดท้ายครับ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ วอลเล่ย์บอลหญิงทีมชาติไทยชนะวอลเล่ย์บอลหญิงทีมชาติตุรเคีย สามต่อศูนย์ เซตนะครับ ด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง แล้วก็ ยี่สิบห้าต่อยี่ต่อสิบเอ็ด ครับ ในการชิงแชมป์โลก ก็จะเห็นว่าเราเจอกันมานะครับ หก ครั้ง ไทยชนะหนึ่ง ตุรเคียชนะห้านะครับ ก็ถือว่าเป็นงานหนักของ อ่าสาวๆทีมชาติไทยแล้วนะครับ อ่าเราต้องส่งแรงใจนะครับ ไปเชียร์สาวไทยเราให้มากๆนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ กองเชียร์ของตุรเคียนะครับ อาจจะแบ่งใจมาเชียร์ทีมชาติไทยครึ่งหนึ่งนะครับ เพราะว่า ทุกคนนะครับเขาก็รักสาวๆนักวอลเลย์บอลทีมชาติไทยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ